ด้วย UN เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวที่สเปคต่ำกว่านะครับไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรมากมายนะครับแต่ด้วยความที่เป็นรถหายากนะครับคนก็อยากได้จนปัจจุบันเนี่ยตัว UN Spec เนี่ยกลับมีราคาที่สูงกว่าตัวท็อปที่ Grey Market นำเข้ามาขายด้วยซ้ำครับ สำหรับเหตุผลที่ผมเอารุ่นนี้มาให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คือว่ามันเป็นรุ่นที่ทนที่สุดในแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอย่าง Toyota นั่นเอง อันที่ 2 ก็คือมันเป็นรถที่มี performance ด้านออฟโรดเนี่ยเหนือมากๆ แม้ว่าจะผ่านไปเกือบ 30 ปีแล้ว แต่คันนี้ก็ยังเป็นออฟโรดหนึ่งในรุ่นที่ดีที่สุด อันที่ 3 ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยและต่างประเทศเนี่ยเริ่มหันมาเล่นเป็นทั้งรถสำหรับลุยป่าและรถสำหรับสะสมกันแล้ว ราคาก็พุ่งขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเช่นกัน สวัสดีครับ หลายคนถามผมว่าผมรีวิวตัวรถสปอร์ตหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยรายการ Auto Collectibles จะพาไปดูหนึ่งในรถที่เป็น iconic สำหรับสายแคมปิ้งหรือว่าสายออฟโรดนั่นเอง นั่นก็คือ Land Cruiser VX80 นะครับ แต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นตัวหายากหรือว่าเรียกว่า UN Spec นั่นเอง VX80 เนี่ยเปิดตัวนะครับแล้วก็วางขายในปีช่วง 1990 นะครับและขายไปจนถึงปี 1997 นะครับจุดเด่นที่ทำให้มันเป็น iconic นะครับสำหรับรถออฟโรดจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือการที่มันเป็นออฟโรดขนาดแท้และการสร้างรถมาเพื่อให้มีความทนทานสูง สำหรับภายนอกนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น full size SUV นะครับ เพราะ Land Cruiser ต้องการออกแบบให้เป็นรถ SUV ที่เป็น top tier แล้วนะครับ ซึ่งขนาดยาวประมาณ4เมตร8เนี่ยสมัยก่อนนะถือว่ายาวมากนะครับ หากเทียบกับรถ SUV อื่นของ Toyota นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Land Cruiser VX90 ที่ออกมาหลังจากนี้เนี่ยก็สั้นกว่าคันนี้ หรือพวก Harrier หรือ RAV4 ก็สั้นกว่าคันนี้เยอะเช่นกันนะครับสำหรับที่มาแห่งความทนทานคงต้องเริ่มจากฝั่งแชสซีเลยครับ เพราะคันนี้เนี่ยใช้ระบบแชสซีนะครับแบบแชสซีคานแล้วก็มีตัวถังครอบข้างบนนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นแบบ monocoque นะครับ เหมือนรุ่นใหม่ๆที่เป็น monocoque และอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้เนี่ยถือว่าเป็น generation สุดท้ายแล้วครับของรถออฟโรดที่ใช้ระบบคานแข็งนะครับทั้ง 4 ล้อนะครับหรือว่า solid axle ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลย ซึ่งระบบคานแข็งหรือ solid axle เนี่ยจะมีข้อดีนะครับกว่าระบบช่วงล่างอิสระตรงที่ว่ามันมีความทนทานมากกว่านะครับและการที่มันมีcomponent น้อยกว่าเนี่ยมันสามารถจับแรงม้าเนี่ยลงล้อนะครับได้ดีกว่า นั่นหมายความว่าในทางขรุขระแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยมากๆเลยในการเอาม้าลงล้อแล้วก็ขึ้นเนินที่ลำบากมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับก็คือในช่วงปีแรกๆนะคือก่อนปี 94 เนี่ยจะเป็นประตูแบบ swing back นะครับหรือเป็นประตูแบบตู้กับข้าวที่คนเขาหากันนะครับก็คือจะเป็นเปิดด้านนี้1ครั้งนะครับและอีกด้านนี้อีก1ฝั่ง ส่วนหลังจากปี 94 เนี่ยเขาจะเป็นแบบ tailgate หรือประตูแบบว่าเปิดชิ้นเดียวนะครับแบบทั่วไปนะก็เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะเปิดแค่นี้ก็ได้หรือเปิดแบบนี้ก็ได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือว่ามันใช้พื้นที่น้อยกว่าเพราะถ้าเกิดเป็นบานเดียวเนี่ยมันจะใช้พื้นที่เยอะเท่านั้นเองครับแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่มี component เยอะ อย่างที่รู้นะครับว่า Land Cruiser เนี่ยเป็นรถออฟโรดใช้ในทางวิบากในทางที่ลำบากในการเข้าถึงแน่นอนว่าเครื่องที่ใช้เนี่ยต้องเป็นเครื่องที่มีความทนทานสูงซึ่งสำหรับเครื่องเบนซินของ Land Cruiser VX80 เนี่ยใช้เครื่องนะครับรหัส 3SF 4,000 cc ตอนแรกและก็เปลี่ยนมาเป็น 1 FZ 4,500 cc แต่ความทนของมันเกิดจากการที่เครื่องทั้งสองเนี่ยมีการดีไซน์เป็นแบบ non interference engine นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่ตำแหน่งลูกสูบของจุด Top Dead Center เนี่ยจะไม่ถึงตำแหน่งเปิดสุดของวาล์วนั่นหมายความว่าต่อให้ลืมเปลี่ยนสายพาน timing หรือว่าโซ่สายพานขาดเนี่ยหมกลูกสูบก็ไม่หม่งวาล์วเกิดความเสียหายได้ยากมากๆสำหรับเครื่องตัวนี้แต่ขณะเดียวกันครับก็ต้องแลกมาด้วย efficiency ต่ำหรือการอัตราบริโภคน้ำมันที่สูงนะครับและความแรงที่มีน้อยกว่าเครื่องสมัยใหม่ทั่วไป สำหรับเครื่องคันนี้หรือเป็น UN Spec นะครับรถ UN Spec ส่วนใหญ่จะมาพร้อมเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องเบนซินหรือเป็นเครื่องดีเซลนั่นเองคันนี้เป็นเครื่อง 1 HD FT นะครับเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ 4,200 cc ให้กำลังอยู่ที่ประมาณ 166 แรงม้านั่นเองปัจจุบันนี้เครื่องตัวนี้หายากมากและมีการซื้อขายในราคาค่อนข้างแพง สำหรับในไทยนะครับเมื่อปีประมาณ 1996 1997 เนี่ยมีการนำเข้าแบบผู้นำเข้าอิสระหรือเรียกว่า SEC ซึ่งเป็น Grey Market ที่โด่งดังในสมัยนั้น โดยรถที่ SEC นำเข้ามาเนี่ยจะขายเจาะตลาดบนนะครับก็คือจะเป็นรุ่นท็อปนะครับมาพร้อมเบาะหนังแท้นะครับภายในหรูหรานะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเครื่องเบนซินแต่สำหรับคันนี้ครับเป็นการนำเข้าแบบพิเศษ หรือที่เรียกว่า UN หรือ United Nations นะครับสมัยก่อนสถานทูตอเมริกานะครับมีการนำรถเข้ามาเพื่อทางการทูตและการทหารนะครับคันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อเปิดประตูไปแล้วเนี่ยยังมีสติกเกอร์ plate นะครับเขียนไว้ว่าเป็น property นะครับหรือเป็นสมบัติของ รัฐบาลสหรัฐนั่นเองด้วย UN เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวที่สเปคต่ำกว่านะครับไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรมากมายนะครับแต่ด้วยความที่เป็นรถหายากนะครับคนก็อยากได้จนปัจจุบันเนี่ยตัว UN Spec เนี่ยกลับมีราคาที่สูงกว่าตัวท็อปที่ Grey Market นำเข้ามาขายด้วยซ้ำครับ เรามากันที่ภายในกันบ้างนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันนี้ครับเป็นรถ UN นะครับสมัยก่อนเนี่ยใช้ในการขนส่งเสบียงอาหารนะครับหรือแม้กระทั่งยานะครับไปในดินแดนที่มันเป็นดินแดนรกร้างห่างไกลความเจริญหน่อยเพราะฉะนั้นสเปคที่ใช้ก็จะเน้นความทนทานเป็นพิเศษในทางกลับกันครับเป็นความถูกนั่นเองเริ่มกันที่กระจกครับกระจกจะเป็นแบบมือหมุนนะครับเพื่อไม่ให้มันมีการเสียเลยนะครับจะเสียยากมากๆนะครับภายในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะ3ที่นั่งในแถวแรกนะครับเหมือนกับเบาะรถตู้เมื่อสมัยก่อนนั่นเองเบาะนั่งแถวที่3ก็จะถูกเอาออกคอนโซลกลางไม่มีครับเป็นเกียร์แบบ manual แบบ floor shift เหมือนกับรถตู้สมัยก่อนเลยนะครับแล้วก็ตัวเกวัตเนี่ยเครื่องดีเซลเนี่ยจะมี redline อยู่ที่แค่ 4,400 รอบเท่านั้นเองพวกปุ่มสวิตช์ละลายฝ้าอะไรถูกแทนที่ด้วยพลาสติกปิดหมดเลยนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบปุ่มเลื่อนครับเป่าเท้าเป่ากระจกอะไรไม่ได้นะครับจะมีโหมดเดียวเลย สำหรับเรื่องของ feeling การขับนะครับเราคงต้องไปลองขับกันดูนะครับ จังหวะขับออกตัวอะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนรถกระบะเลยนะครับเหมือนรถกระบะเหมือนรถตู้สมัยก่อน คันเกียร์เนี่ยเหมือนกับคันเกียร์รถเมล์นะฮะก็จะยาวหน่อยนะครับได้อารมณ์ดีซึ่งวันนี้เองเนี่ยเป็นฝนตกพอดีนะครับก็ ขับรุ่นนี้ก็ไม่ต้องกลัวฝนนะสามารถลุยฝนลุยน้ำลุยป่าได้สบายอยู่แล้วนะครับ feeling การขับก็ช่วงล่างรู้สึกว่ามีความแข็งกระด้างกว่าตัวทั่วไปนะครับ ตำแหน่งการนั่งเนี่ยค่อนข้างโอเคสูงนะครับภายในเนี่ย VX80 ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องความกว้างขวางอะไรนะครับสำหรับเรื่อง performance นะครับคันนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นเครื่อง ดีเซลนะครับเราคงไม่ได้สัมผัสถึงแรงม้าหรือว่าแรงกระชากอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้เนี่ยพอเป็นดีเซลปุ๊บเนี่ยเขาคงให้ torque ได้ในรอบต่ำนะครับซึ่งเหมาะสมกับการที่จะเอาไปลุยป่าหรือขึ้นเนินที่เป็นทางชัน นะฮะ ส่วนเรื่องของความรู้สึกเรื่องของช่วงล่างพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยก็ตามประสารถคันใหญ่นะครับพวงมาลัยในอัตราทดค่อนข้างต่ำนะครับนั่นหมายความว่าการที่เราจะเลี้ยวโค้งเราต้องสาวพวงมาลัยเยอะหน่อยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติครับสำหรับใน segment 4 wheel แบบนี้ คันนี้เนื่องจากว่าเป็นขับ4ล้อแบบ full time นะครับก็จะไม่ได้มีให้เลือกโหมดเป็นแบบว่า diff lock หน้าล็อกล้อหลังยังไงนะครับจะเป็นเกียร์ high เกียร์ low เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองให้คะแนนคันนี้ดูนะครับซึ่งคะแนนของ Auto Collectibles เนี่ยผมจะแบ่งเป็น 2 โหมด ก็คือโหมดเรื่องของการครอบครองก็คือการ riding แล้วก็การ collecting หรือการสะสมนั่นเองนะครับรูปโฉมเนี่ย Land Cruiser เนี่ยก็ถือว่าเรียบง่ายนะครับตรงนี้เนี่ยให้คะแนนที่ 6 คะแนน ความสะดวกสบายคันนี้เนี่ยถือว่าให้มาอย่างพอเพียง แต่ว่าไม่ได้เรียบหรูอะไรนะไม่ได้มีฟังก์ชันช่วยในการขับขี่ไม่ได้มีตัวช่วยเยอะอะไร ตรงนี้เนี่ยให้อยู่ที่ 6 คะแนนเหมือนกันครับการซ่อมบำรุงของ Land Cruiser เนี่ยต้องบอกว่าทนทานมากๆนะครับเสียยากนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับรถอายุ 30 ปีแล้วยังสามารถใช้ ได้อย่างทนทานแบบนี้เนี่ยตรงนี้ให้ 8 คะแนนครับใช้ชีวิตประจำวันคันนี้สามารถขับได้เลยครับใช้ได้เลยแต่ว่าอัตราการบริโภคน้ำมันก็จะสูงหน่อยนะครับตรงนี้ให้ 7 คะแนน performance เรื่องของความแรงคงจะวัดไม่ได้เพราะคันนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อแรงนะครับแต่ว่าอาจจะต้องวัดว่าเป็นสมรรถนะออฟโรดนะครับซึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่าความสามารถในการขับขี่ทางวิบากเนี่ยไม่เป็น2รองใครตรงนี้ให้ 8 คะแนน สำหรับตำนานของรถคันนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็น King of Toyota Off-Road นะครับแล้วก็ถือเป็นหนึ่งใน Off-Road ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ให้ 8 คะแนน Land Cruiser เนี่ยเริ่มต้นที่ราคาประมาณ 7-8 แสนครับตัว UN เนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณล้านปลายๆนะครับซึ่งการที่จ่ายเงินระดับนั้นมาแล้วได้รถสภาพแบบนี้มาได้รถที่มีออปชันแบบนี้มาผมให้ 7 คะแนนครับราคา Land Cruiser เนี่ยขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งครับแต่เพียงแต่ว่า demand ของทั่วโลกยังสูงอยู่นะครับไม่ใช่แค่คนไทยที่เล่นนะครับคนญี่ปุ่นคนอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ย สายแคมปิ้งเนี่ยถือว่าคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดละคันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นราคาในอนาคตค่อนข้างมี potential ครับ 7 คะแนนครับ บทสรุปของคันนี้นะครับ Land Cruiser VX80 เนี่ยถือว่าเป็นรถ Off-road หนึ่งในไม่กี่คันนะครับที่เข้าขั้นเป็นรถ Collecting หรือรถคลาสสิกแล้วนะครับ ทั้งยังมีความทนทานสูงนะครับใครที่อยากหามาซื้อหามาใช้เนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับการใช้งานจะซื้อมาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วเนี่ยสเปครถต่างๆเนี่ยยังเป็นรองตัวใหม่หน่อยอย่างเช่น VX 100 ซึ่งให้ออปชันมาที่สูงกว่านี้เหมือนกันในราคาที่เรียกว่าย่อมเยากว่าด้วยซ้ำนะครับก็อันนี้จะเป็นสายสะสมสายเก็บมากกว่าสายใช้งานแล้วกันนะครับบทสรุปง่ายๆครับสำหรับ Land Cruiser นี้ก็ถือว่าเป็นรถสายเก็บคันหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมี Land Cruiser ตัวนี้เลยเนี่ยจะเอาไปเก็บหรือว่าจะเอาไปลุยป่านะครับลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแสดงความคิดเห็นกันครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามชมรายการ Auto Collectible ใน Infinite Media นะครับใน YouTube Channel ได้นะครับวันนี้ Art Auto Collectibles ลาไปก่อนสวัสดีครับ